ไปเลยอ่าอันนี้เขาเรียกว่าอย่างนี้
ไอ้หมกไข่เป็ดครับ
หมกไข่เป็ดมามา ลองมาเลย อันนี้วิธีหมกมาใส่ยังแน่นี่
ใส่หลาย
ใส่ใหญ่ใส่หลายอย่าง แล้วแต่แนวแซ่บมันวะ
แม่นครับ
อ่าโอเคโอเคได้ได้แซ่บแน่นอนชัวร์ชัวร์
แซ่บแซ่บแน่นอนครับ
อืม
ฮะ
ได้ได้
โอเคเออเราลง TikTok ไปยังไง
อืม หัวทาบีหัวทาบีย่างไข่ย่างไข่ อืม บรรยากาศครับบรรยากาศบรรยากาศอืม อยู่ให้อยู่ อยู่ให้อยู่หน้าอยู่สวนคือเก่าครับ อืม อ๋อหมกหวกเอาไปฝากป้าป้าไปหน้าหอยไว้หนาหัวบ่ได้กินแล้วเนี่ย
สุกอีหลี
อ่าหอมคักไป โอ้สุดยอด แดงไก่วายอายหวนหวนเลยอ๋อคำเขามาจำเลยพ่อใหญ่เป็ด ยอด
แน่หน่อย
อืมเขาใส่จานใหญ่เลย ใส่ไปทั้งตองเลยใส่ไปทั้งตองเลย โอ้เชฟเนี่ยมันสุดยอดจริงๆ มันต้องต้องเด้งๆนิดนึงอืม